สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ อีกแล้วจ้า มื้อนี้เฮ็ดลาบหมูจ้า ขั้นตอนวิธีการเนาะ เฮาก็หั่นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ หั่นกะไคร้ ตะไคร้จ้า หั่นเสร็จแล้วก็เอามาคั่วจ้า เฮาก็หมักหมูไว้ก่อนนะจ้า เฮาคั่วตะไคร้เสร็จแล้ว เฮาก็โขลกเลยค่ะ โขลกให้ละเอียด ขั้นตอนต่อไปหมูที่เฮาหมักไว้แล้ว เฮาก็เอามาหลนก่อนจะลาบจ้ะ เทลงไป หลนหมูจ้ะ หลนให้สุก บ่ต้องสุกจนแห้งจ้า เอาพอเนื้อหวานๆ นะจ้า หลนแป๊บเดียวค่ะ แล้วจ้า หมูสุกแล้วเฮาก็ใส่ นี่ค่ะ นี่ ที่เฮาเตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ตะไคร้คั่วค่ะ เอามาโขลก ชึบ ใส่เข้าไปจ้ะ หอมบัดนี้ ปรุงรสให้อร่อยจ้ะ ลาบหมู ลาบหมู มันก็บ่เชิงเอิ้นคำว่าลาบดอกจ้ะ เป็นการผ่าหมู หมูเอาแบบหลนบ่ให้มันต้องสุกหลายค่ะ ให้มันรสชาติมันยังแบบมีความหวาน จัดเข้าไปนี่ พริก พริกนี่เผ็ดเผ็ดพี่น้อง ชูรสจ้ะ ชูรสขาดบ่ได้ ผงนัวค่ะ ผงนัว ใส่ไป แล้วเราก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว หอมค่ะ หอมฉุยเลยทั้งข้าวคั่ว คันสิคั่วให้มันเหลืองกว่านี้ก็ย้านมันไหม้จ้า เอาพอได้กลิ่นเนาะ แล้วก็บีบมะนาว จวดไป มักส้มหลายก็ใส่ส้มหลายจ้ะ มักส้มหน่อยก็ใส่หน่อยจ้ะ ต้นหอมผักชีที่เตรียมไว้ แล้วก็พริกโดดจ้ะ พริกหน่วยเนาะ บักพริกหน่วย ใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ชีวิตนี้ขาดปลาร้าบ่ได้ เฮาเอาน้ำปลาร้าจักเหยาะจักหน่อยหนึ่งจ้ะ นี่ ลาบก็ใส่น้ำปลาร้าได้พี่น้องจ๋า น้ำปลาร้าต้มสุก ยี่ห้อใดก็ได้จ้ะ ใส่ไป บัดนี้เฮาก็คนให้เข้ากันเลยพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า เมนูแซ่บๆ ของเฮาค่ะ ลาบหมู หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าผ่าหมูก็ได้จ้า พอเฮาไปหลนแบบว่าบ่ต้องให้สุกหลาย ให้พอเนื้อหวานๆ นะจ้า มันสิได้รสชาติของหมูเด้งๆ จ้า ก้อยกินกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ เลยจ้า มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง มากินนำกันจ้า